เอาล่ะตอนตอนนี้ Fisch ก็อัปเดตแล้วนะทุกคน เป็นอัปเดต winter เนาะแล้วก็มีอะไรมานิดๆหน่อยๆนะครับ เช่นตรงนี้นะครับมันคือ skin เบ็ดนะ มันเป็นการสุ่มกล่องนะครับ แล้วก็จะ skin นะครับซึ่งตอนนี้เขาปรับราคาลดลงให้แล้วนะ ทุกกล่องเลยนะครับ ตอนที่อัปเดตเมื่อคืนนี้คือแบบโอ้โห ราคาคือจุกมากนะครับ อันนี้สามแสนห้าใช่ป่ะเขาลดราคาให้ครึ่งหนึ่งนะครับ ทุกกล่องเนาะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าแค่ skin เป็ดมันจะเอาตังค์เลยขนาดนั้นเนาะ <laughs> ไม่แค่ skin นะ แค่ skin นะครับ ไปเราไป เอ่อ winter กันนะครับ วิธีไปก็คือใช้เจ้า Mythical Snow Globe อันนี้ที่เขาให้มานะ เขย่าไปนะครับ แล้วก็จะ เข้ามานะครับในหมู่บ้านนะครับ <coughs> ซึ่งเข้ามาเนี่ยเราจะมีให้ซื้อกล่องอย่างนี้นะครับ มันเป็นกล่องเบ็ดนั่นแหละนะครับ กล่องเอ่อเบ็ดเบ็ดของคริสต์มาสนะครับ ซึ่งก็ตกปลาก็ข้างหลังนี้นะครับเราก็ไปได้เลยเนาะ มีสลิงตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะตอนนี้ว่า No Life เขาปรับโมเดลใหม่นะครับ ซึ่งสวยมากเนาะ ถือว่าดีนะ เพราะว่าผมมองว่า No Life นี่คือแบบไม่ไม่ไม่สวยเลย แต่เขาปรับมาให้แล้วนะครับ ก็ดีก็ดี โอเคเรามาตกกันนะครับ ซึ่ง วิธีที่เอ่อ ปลาที่เนี่ยมีเยอะนะฮะสิบห้าตัวเลยใช่ไหม ใช่ป่ะ สี่สามสองอ่าสิบห้าตัวนะครับ โอเคผมอยากลอง ผมไปเปิดกล่องเดี๋ยวเนาะ เผื่อใช้เบ็ดแล้วเราจะช่วยได้นิดนึงนะครับ เราตกได้ <laughs> ได้อันเดียวนะครับสำหรับของเบ็ดอันนี้ ก็ผ่านเลยนะ มันตันอยู่ที่ห้าสิบเหมือนเดิมไหม ห้าสิบเหมือนเดิม เพิ่ม เพิ่ม ร้อยกล่องนะครับ อืม peppermint worm เราต้องการเอ่อนี่นี่ครับ Holly Berry นะ เอ้ย Reflectable Light Bubbler ได้ Bubbler ได้ Green Festive Light Bubbler นะครับ เอ่อฮะโอเค มี Bubbler อ่ะ White Festive Light นะครับ สีขาว มีกี่อันนะถ้างั้นแล้วอ่ะ ต้องเปิดกี่อันเนี่ย อ่า นี่ เป็นไฟ เอ่อ ไอ้นี่แหละนะครับ ไฟตกแต่ง สีขาวแต่เป็นสีแดง ยัง ยังได้โนไลท์มาอยู่นะครับ สีแดงอยู่ สีอื่นก็น่าจะเหมือนกัน งั้นใส่สีแดงก็ได้อะถ้างั้น หู อะไรอะ นั่นคือ mutate หรือว่าเป็นกล่อง ปั๊บ โอ้นี่ไง Supreme ครับ ได้แล้ว Supreme โห นี่มีกล่องของขวัญจริงอะเนี่ย <gasps> เฮ้ย มาแล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โห เอาเรื่องนะ เก้าสิบ เลยเหรอ โคตรเท่อะ เออ คือถ้าเบ็ดไม่มีฟันนี่ก็น่าจะนานเอาเรื่องนะ ผมว่าน่าจะเป็นนาที น่าจะเกินนาทีได้ซ้ำป่ะเนี่ย เกินแหละ ผมว่ายังไงก็เกิน เพราะว่ามันดิ้นอยู่เยอะ มันก็ มันก็ดิ้นพอสมควรนะ เออ มาแล้วครับ Northstar Serpent นะ หมื่นเจ็ด นี่ โอ้โห โอ้โห โคตรเท่เลย ขอมาเช็คนิดนึงนะ ราคาเท่าไหร่เจ้าตัว North Northstar หมื่นเจ็ด นะครับ เฮ้ย <laughs> ตัวเท่าน้ำหนักเลย เดี๋ยวเอาตัวเท่าน้ำหนัก ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะพอดีเป๊ะกันไปหน่อยป่ะ ดูอ่ะ เฮ้ย วันนี้ผมยังไม่รับเลยป่ะ ผมมีบางวันที่ไม่ได้มารับเลยนะ ลืมนะครับ นี่ไง โอ้โห เกือบแล้วเบ็ด ยังดีที่ไม่ ไม่พลาดเบ็ดนะ คือผมเสียดายเบ็ดนะครับ ถ้าไม่ได้รับ โอเค เบ็ดเหรอ เบ็ดวันนี้คือ Northstar นะครับ ร้อนอันนี้ ดาวนะครับ ดู speed ห้า luck สามสิบ control ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ Resilience สิบสอง max กิโล แปดเจ็ดห้า นะครับ มีออร่า เนี่ย สีทองทองสวยดีนะครับ แต่มันเป็นของบับเบอร์นะ ส่วนเจ้าเบ็ด เบ็ดแอดเลอร์ อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ เบ็ดแอดเลอร์นี่รัว speed ยี่สิบห้า luck สี่สิบห้า control ศูนย์จุดศูนย์สอง Resilience ลบสี่ max กิโลลบสองร้อย นะครับ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นจอลลี่นะครับ <laughs> โหโหโห โอ้ยเจ๋งเลยนี่ อันนี้เก็บไว้ตัวหนึ่ง <laughs> โอเค เราได้เจ้านอตนอสตาร์มาแล้วนะครับ โอเคแล้ว แล้วมันจบเลยปะเดี๋ยวนะเบสซี่ผมครบยัง อ่า ฟิตมัด ครบแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ สิบห้าตัว เนาะ เจ้า Northstar Serpent นะครับ ชอบกินนะครับ Holly Berry เนาะเบ็ดนะครับ เอ่อ สภาพอากาศเนี่ยเป็น foggy นะ เป็นหมอกลงนะครับ แล้วก็เวลา เวลาไม่มีนะครับ โอเค ต่อไปกล่องนะครับ Present เลย อ่ะ มี basic นะฮะ มี unique แล้วก็ supreme นะ ซึ่งผมจะขอเปิดสักหน่อย basic จะได้เป็น เอ่อ อืม ก็ basic อะนะฮะ ได้เป็นพวกปลาแล้วได้ตังอะไรพวกนี้เนาะ unique ได้ปลาได้ตังได้ปลาได้ตัง ได้ปลาได้ตังนะครับแล้ว supreme ได้ปลาได้ตังนะครับ โอเค มันมีโอกาสจะได้อย่างอื่นไหมอันนี้ไม่รู้เลยนะ มันเป็นของขวัญนะ โอเค ก่อนจะไปนะครับ ผม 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 ขอดูหน่อย Santa Workshop คือตรงนี้ Santa Workshop Santa ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเหลืออีกสองวันเนาะ Santa Workshop เขาบอกว่ามันมีเบ็ดขาย ซึ่ง อ๋อ นี่นี่นี่ Candy Cane Lot นะครับพันห้านะครับพันห้าเอง เนาะ เอ่อ skill เนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเป็น festive เนาะ รัว speed เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ luck ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ <coughs> control ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง resilience ลบสอง max กิโลเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเองนะครับ แต่ว่านั่นแหละ เป็นเบ็ดมือใหม่นะครับ ที่ดูดีนะนะครับ มีเอฟเฟกต์ candy นะครับ เนาะ โอเค ส่วน เอ่อ นี่คือ mutate เอ่อ อีเวนต์นี้ทั้งหมดนะครับ มีสามอันเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับ festive มันก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่นะครับ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ